สวัสดีครับอาจารย์โป้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต่ายเจอกันอีกครั้งแล้วครับ
วันนี้มา ในประเด็นที่ฮอตช่วงนี้ก็เลยอยากจะมาชวนอาจารย์คุยด้วยประเด็นที่เขาฮอตเรื่องงานวิจัย
ครับฮอตมาก ครับยิน
วิจัยทิปใช่ไหมหรือว่าใช้วิธีซื้อใช่ไหม
ครับ ครับผมก็เพิ่งทราบ
แต่ก่อนจะไปประเด็นนั้น อ่าครับ
ไม่กี่วันนี่เองครับตกใจเหมือนกันว่ามีแบบนี้ด้วยก็ช็อกเหมือนกัน ครับ
อ๋อครับแต่ก่อนที่จะไปคุยประเด็นนั้นอยากจะชวนอาจารย์คุย ปัจจุบันก่อนว่ายุคนี้อะ เป็นอาจารย์เนี่ยมันยากไหมอะในการที่จะ เรียกว่า เพราะว่ามันอาจารย์ตอนนี้สารภาพมันก็จะเป็นพนักงานมหาลัยใช่ไหมมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเป็นยุคนี้มันมีตัวชี้วัดเยอะไหมเยอะมากจนแบบทำให้การทำงานมันยากลำบากไหมอาจารย์ลอง
ครับ
แนะนำตรงนี้หน่อยครับประเด็นแรกครับ
ครับถ้าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับสมัยก่อนจะเป็นข้าราชการ สิทธิ์ก็จะมีสิทธิ์เบิก
ใช่
ค่ารักษาพยาบาลค่าเล่าเรียนลูกได้แต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะประมาณ20ปีละจะไม่มีข้าราชการแล้วครับจะเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยก็เรียกว่ากึ่งออกไปทางเรียกได้ว่าเอกชนก็คือ ก็สิทธิ์ก็จะคล้ายๆกับใช่ครับ
เป็นสัญญา
ต่าง มันจะมีรุ่นผมเนี่ยยังโชคดีได้สัญญาถึงวันเกษียณแต่ช่วงหลังๆเนี่ยหลังที่เข้ามาครับหลังผมเข้ามาสัก2-3
โอ้
ปีเนี่ยมันจะมีสัญญาทุกๆ5 ปีครับ
อ๋อความกดดันก็จะมากกว่า
อย่างนี้แล้ว ครับ ครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งวิชาการด้วยถ้าเป็นข้าราชการเนี่ย ไม่บังคับเลยครับว่าต้องขอตำแหน่งทางวิชาการแต่พนักงานนี่บังคับครับ
อ๋อ
แล้วก็คือต้องขอผอสอขอรอสอภายในกี่ปีอะไรเงี้ยครับแต่บางที่ก็ เห็นอาจารย์ไม่ขอก็หลายคนเยอะอาจจะด้วยเรื่องของมหาลัยมีกฎครับแต่ไม่ได้ใช้เห็นหลายที่เหมือนกัน ถ้าใช้นี่อาจจะเกิดครับ
มัน มันขึ้นอยู่กับแต่ละมหาลัยด้วยใช่ไหมไม่อาจจะไม่แตก
ใช่ครับ
กฎเกณฑ์อาจจะแตกต่างกัน เรื่องของการต่อสัญญาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับบางที่ก็ไม่ใช้ถ้าใช้นี่อาจจะอาจารย์หายไปเกินครึ่งเนี่ยก็จะเกิดผลเสียมหาศาล
ผลกระทบ
คือมีกฎแต่มีกฎเขียนไว้แต่ไม่ได้เอามาใช้ก็เห็นหลายที่ครับ
แบบเข้มงวดมากนักเลยบางทีก็มีการยืดหยุ่นบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ ครับคือมัน
งั้นถ้าอาจารย์ตอบแบบไม่โลกสวยนะครับ ยุคนี้เป็นอาจารย์ยังดีอยู่ไหมครับยัง ถ้าสมัยก่อนนี้เราโอ้โหถ้าเป็นอาจารย์นี่เรารู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจใช่ไหม แต่สมัยนี้มันยังจูงใจอยู่ไหมหรือว่า
ครับ
มันก็แล้วแต่แต่ละบุคคลล่ะความชอบ
ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วแต่บุคคลเลยครับ แต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจผมก็คิดว่าโอเคอย่างผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าอาจารย์ที่ผม
ค่าตอบแทนใช่ไหม
พูดถึงของผมครับเสียอย่างเดียวคือค่าตอบแทนครับมันไม่เยอะครับเทียบกับอาชีพอื่น คือจบปริญญาเอกแล้วกว่าจะอะไรก็
อืม
เงินเดือนเริ่มต้นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คือเยอะประมาณนึงแต่ว่ายัง ยังไม่เท่าไหร่แต่ยังดีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นข้าราชการน้อยกว่านี้ครับ น้อยกว่านี้เยอะ
อืม
แล้วก็ หลายเรื่องครับแล้วก็เมื่อก่อนเป็นแล้วก็อิสระกว่านี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ
ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้ก็ ไม่ละเป็น พนักงานมหาวิทยาลัยก็จะมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาเยอะเยอะละนะครับเขาค่อยๆเรียกได้ว่าเข้มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆมีนู่นมีนี่มีอะไร
อืม เพิ่มมาเรื่อยๆใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ ครับก็เห็นอาจารย์ทุกคนก็ เห็นบ่นกันเยอะครับแต่คนที่ไม่บ่นก็คนที่มีความสุขว่าน่าจะมีแต่เขาก็ไม่พูดอะไรเงียบไว้ก่อน
อืม
ก็มีครับ
บนบนเยอะเยอะอยู่ใช่ป่ะ
แต่สำหรับผมก็โอเคนะครับชีวิตตัวนี้ก็มีความสุขดีก็ไม่ได้อะไรก็ อันไหนที่ ไม่ได้อันไหนที่เครียดๆก็ปล่อยปล่อยออกไปครับก็อย่าไปใส่ใจประมาณนี้ปล่อยวางอะไรเงี้ยถ้าอันไหนพยายามมีความสุขกับปัจจุบันไว้ครับ
อืม โอเคครับ แล้วเส้นทางอาจารย์ตอนจบมาด็อกเตอร์แล้วก็เริ่มมาเป็นบรรจุครั้งแรกก็คือเป็นตำแหน่งก็คืออาจารย์ใช่ไหมครับแล้วก็มาทำตำแหน่ง
ครับอาจารย์
แต่ละช่วงมันมีความ
ใช่ครับ
ตอนขอตำแหน่งทางวิชาการมันมีความ มันราบรื่นไหมหรือว่ามันก็มีความต้องยากลำบากบ้างบางเป็นบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย ในการขอตำแหน่งแต่ละช่วงครับ
มี ในช่วงแรกที่มาทำงานก็ยอมรับนะครับว่าก็ต้องปรับตัวเยอะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนก็คือ
อืม
ทรัพยากรที่เมืองไทยเนี่ยมัน ไม่ค่อยไม่เทียบกับที่ผมจบมาเยอรมันเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่และงานวิจัยก็ค่อนข้างแตกต่างแล้วก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำอย่างไร
ไม่พอ
กับทรัพยากรที่มีอยู่ณตอนนี้ต้องมานั่งคิดหัวข้อวิจัย แล้วอย่างหนึ่งครับคือเรื่องเงินสนับสนุนครับตอนนี้ผมว่ายังไม่ค่อยเยอะอย่าง
อืม
ผมก็มีช่วงแรกๆก็ ทางมหาวิทยาลัยพยายามผลักดันให้ ขอทุนนักวิจัยรุ่นใหม่ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะ
ใช่
สนับสนุนทุกคนแต่ปรากฏว่าผมไปดูครับการแข่งขันมันสูงมากครับ แต่เป็นว่า
จำกัด
จำกัดคนกันว่าโอ้โหนึกว่าจะได้กันเขาก็จะสนับสนุนกันเยอะปรากฏว่าไม่ใช่ก็ได้แข่งขันสูงครับ ก็เลยเหมือนก็ต้องแย่งชิงกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยว่า อาจจะขาดตรงนี้เงินสนับสนุนก็ไม่ค่อยมีถ้าขอให้มีเงินสักอย่างงานวิจัยมาแน่นอนครับมีเงินปุ๊บมีเงินจ้างนักศึกษานักศึกษาเฮโลกันมาแน่ถ้าเงินค่าตอบแทนดี แต่ปัญหาคือเราไม่มีเงินผมก็เลยต้องพยายามดิ้นรนก็คณะก็ยังดี มหาวิทยาลัย ก็ยังดีครับมีเงินสนับสนุนบ้างบางส่วนก็จะได้งานวิจัยพอประมาณนับแล้วก็ได้มาบ้างแต่อาจจะยังไม่อลังการมากเหมือนสมัยอยู่ที่ต่างประเทศครับ ก็พยายามเก็บมาเรื่อยๆครับ
ตอนตอนตอนขอ โอเคแล้วตอนขอพศอาจารย์ก็คือต้องมี งานวิจัยหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทำตำราหนึ่งเล่มหรือว่าไงครับตอนนั้นครับเป็นยังไงครับเกณฑ์
ครับ อ๋อผอสอมี งานวิจัยอย่างต่ำสองเรื่องครับแล้วก็
อ๋อ
มีเอกสารประกอบการสอนครับประมาณนี้ แต่ขอพอสอไม่ยากครับไม่ยากเพราะว่างานวิจัยไม่ได้เข้มอะไรมาก
อ๋อไม่
ไป นำเสนอผลงานวิชาการในการประชุมที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงก็ได้แล้วครับส่วนใหญ่คือเอกสารครบมันก็ได้ละพศคอ ไม่ยากเพราะว่าจะเห็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยหลายคนก็จะเป็นผศกันเยอะเกือบหมดไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับ
แล้วอาจารย์ใช้เวลา
เพียงแต่ว่าบางคน
ครับครับ
ครับอาจารย์ว่าไงนะ
เชิญครับ
อาจารย์ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหม
ตอนนั้นอาจารย์ใช้เวลาจากอาจารย์มาเป็นผศนี่ใช้เวลาประมาณกี่ปีครับตอนนั้น
ตอนนั้น2 ปีครับเพราะว่าตามกฎของผมตอนแรกคือต้องเป็นอาจารย์มาก่อน2 ปีแล้วถึงจะยื่นขอพศได้พอครบเวลาปุ๊บผมก็ยื่นทันทีเลยครับ2 ปี
อืมก็คือไปเตรียมผลงานไปแล้ว
ตอนนั้นก็ เตรียมก็เลยครับมันไม่ได้ยากอะไรครับถ้าเราพยายาม ทำงานวิจัยพยายามวางแผนให้ดีพศ ไม่ยากครับงานวิจัยเขาไม่ได้เข้มอะไรมาก ครับ
อ๋อแล้วก็เอกสารประกอบการสอน